วันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ฟักทองนะคะ โดยใช้วิธีการโน้มเถาค่ะ วิธีนี้ง่ายดีนะคะ พ่อวาลุยสวนสวัสดีค่ะ เราจะมาขยายพันธุ์ฟักทองโดยวิธีการโน้มเถาแบบง่ายๆกันนะคะ
ค่ะ
ให้เราเตรียมดินใส่กระถางมาแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำง่ายๆค่ะ โดยการใช้เถาของฟักทองนะคะ โน้มตรงข้อลงมาค่ะ จากนั้นเราก็หาไม้สักสองอันนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เอามายึดเถาไว้นะคะ ให้ติดกับดินแบบนี้ค่ะ พอเราใช้ไม้ยึดเถาของฟักทองได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอาดินมากลบได้เลยค่ะ พอกลบดินเสร็จเราก็รดน้ำนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสามสัปดาห์นะคะ รากก็จะงอกออกในส่วนของข้อ เราก็ตัดเอาไปปลูกได้เลยค่ะ การขยายพันธุ์แบบนี้พืชจำพวกฟักสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าจะมีรากออกตรงข้อค่ะ ก็เป็นวิธีการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่ทำง่ายค่ะ แต่อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะคะก็จะใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ อันนี้ของเราทำไว้นะคะ ก็จะได้ประมาณสักสองอาทิตย์ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัดเลยค่ะ ปกติ สอง อาทิตย์รากก็เริ่มออกแล้วนะคะ พอตัดเสร็จเราก็ย้ายไปวางในที่ที่เราต้องการได้นะคะ พอดีน้องอยู่ในกระถางค่ะ ก็จะง่ายดีค่ะ วิธีการดูแลก็รดน้ำใส่ปุ๋ยตามปกตินะคะ ลองทำกันดูค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะขยายพันธุ์แต่ยังไม่มีเมล็ดพันธุ์ลองใช้วิธีนี้ดูนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อวาลุยสวนทำคลิปดีๆต่อไปกันนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ